มาดูข้อสอบสวนกุหลาบ พรีเทส ของปี สองห้าหกแปด นะครับ ของ GATE นะครับ มาดูกันนะครับอ่ะ บอสเป็นไข้ครับ ต้องกินยาชนิด A ทุกๆ สี่ ชั่วโมงครับ และกินยาชนิด B ทุกๆ หก ชั่วโมงครับ พอเป็นไข้เหมือนกับบอสนะครับ แต่ต้องกินยาชนิด A ทุกๆ เจ็ด ชั่วโมง และกินยา B ทุกๆ สาม ชั่วโมงครับ ถ้าบอสและพอลเนี่ยเริ่มกินยาพร้อมกันทั้งคู่นะครับ เวลา เจ็ดนาฬิกาของวันจันทร์ครับ บอสและพอลต้องกินยาทั้งสองชนิดพร้อมกันอีกทีเมื่อใดครับ ก็ หาครนเนาะแต่ต้องหาทีละทีครั้งทีละครั้งครับ เอ่อเจ้าหา A ก่อนครับนะครับ หา A ก่อนนะครับ เอาใหม่ เขียนใหม่ สองครับ แล้วก็สามครับ ครนของเขาคือ สิบสอง นะครับ หา B ครับ B ครับ ทุกๆ เจ็ด กับทุกๆ สาม ครับ เพราะฉะนั้นครนของเขาคือ เอ่อ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ จากนั้นเนี่ยเรามาหาครนของ A และ B เนาะ ครนของ A และ B ร่วมกันครับ A และ B เนาะนะครับ ให้เป็น สิบสอง กับ ยี่สิบเอ็ด นะครับ สาม สี่ สิบสอง สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นครนของเขาคือ สิบสอง เจ็ด แปดสิบสี่ ครับ ครนเท่ากับ แปดสิบสี่ เนาะ แปดสิบสี่ หน่วยเป็นชั่วโมงครับ เอ่อ หนึ่งวันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เอ่อ อ่ะ ลองหารด้วย ยี่สิบสี่ ดูนะครับ แปดสิบสี่ ครับ หารด้วย ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบสี่ สาม ครับ สี่ สามสิบสอง เจ็ดสิบสอง เนาะ ได้อีก สิบสอง นะครับ ก็แปลว่าได้ สาม วัน สิบสอง ชั่วโมงครับ สามวัน สิบสอง ชั่วโมงเนี่ย ถาม ถามว่าจะกินยาพร้อมกันอีกทีวันไหนครับ ก็เริ่มนับครับ จันทร์แล้วไปอังคารครับ อังคารแล้วไปพุธครับ พุธแล้วไปพฤหัสครับ นะครับ อันนี้ครบ สิบสอง ชั่วโมง เอ้ย ครบ สาม วันแล้วเนาะ ส่วนอันนี้มาบวกอีก สิบสอง ชั่วโมงก็กลายเป็น หนึ่งทุ่ม ก็คือเป็น สิบเก้า นนะครับ งั้นดูมีข้อไหนครับ พฤหัส สิบเก้า น ตอบข้อ สาม นะครับ ข้อสองครับ ถ้า m เป็นจำนวนนับที่มากที่สุดครับที่หาร หนึ่งหกหนึ่ง แล้วเหลือเศษ ห้า ครับ แล้วหาร หนึ่งเก้าสอง เหลือเศษ สาม n จำนวนนับที่น้อยที่สุดที่หาร เก้าสิบเอ็ด แล้ว หนึ่งเก้าห้า แล้วเหลือเศษ สอง เท่ากันครับ ตัวประกอบ mn มีค่าเท่าใดนะครับ เอ่อ m จำนวนนับที่มากที่สุดนะครับ ก็คือ ก็คือถ้าเอา หนึ่งหกหนึ่ง เนาะ ลบเศษทิ้งนะครับ ลบ ห้า ทิ้งเนาะ กับ หนึ่งเก้าห้า ครับ ลบเศษทิ้งนะครับ เจ้าตัว m จะต้องหารลงใช่ไหมครับ ก็ทำอย่างนี้ครับ ลบทิ้งไปก่อนนะครับ แล้วเอาตัว m มาหารนะ หนึ่งเก้าสอง นะครับ หนึ่งห้าหก นะครับ หนึ่งเก้าสอง ครับ หารด้วย สอง ไปก่อนครับ สอง เจ็ด สิบสี่ สอง แปด สิบหก ครับ สอง เก้า สิบแปด สอง หก สิบสอง ครับ หารด้วยแม่ สาม ดีกว่านะครับ สาม สอง หก สาม หก สิบแปด สาม สาม เก้า สาม สอง หก ครับ หารด้วยแม่ สอง อีกจังหวะนะครับ ได้ สิบสาม ครับ ได้ prime number แล้วเนอะ ไอ้ตรงนี้เป็น ไม่ใช่ ไม่ใช่ เป็น สิบหก นะ อย่างนี้นะครับ เราได้หอรมอของเราเท่ากับ สอง คูณ สาม คูณ สอง ครับ เท่ากับ สิบสอง นะครับ ส่วนคอรนอของเราเนอะ ตัว n นะคือจำนวนนับที่น้อยที่สุดที่หารด้วย สิบสาม หารด้วย เก้าสิบเอ็ด แล้ว หนึ่งเก้าห้า แล้วเหลือเศษสองครับอ่ะมาดูกัน เก้าสิบเอ็ด นะครับ แล้ว หนึ่งเก้าห้า นะครับ แล้วเหลือเศษสองนะครับอ่ะ ก็หารด้วยแม่แม่แม่อืม แม่ สิบสาม ครับ สิบสาม เจ็ด เก้าสิบเอ็ด ครับ สิบสาม หนึ่ง สิบสาม สิบสาม ห้า หก สิบห้า ครับ ไปต่อไม่ได้แล้วเนาะต้องจับคูณแล้วแหละครับก็ลองคูณครับนะครับ เอ่อ สิบเจ็ดคูณห้าครับเป็น เจ็ด ห้า สาม ห้า ลบไปสาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สิบครับแล้วก็สิบสามอย่างนี้นะครับอ่ะคูณครับห้า สาม สิบห้าครับ เป็นสามเนาะนะครับ ห้า ศูนย์ หนึ่งครับ เป็นห้าเป็นหกเป็นสามเป็นหนึ่งครับแต่เขาบอกว่าเหลือเศษสองเนาะเพราะฉะนั้นจริงๆเราต้องบวกตัว n ของเราจริงๆจะกลายเป็นเท่ากับหนึ่ง สาม หก เจ็ดนะครับเพราะไอ้ตัวหนึ่ง สาม หก ห้ามันหารลงทั้งคู่ คราวนี้นะครับเขาถามว่า m คูณ n มีค่าเท่าใดหนึ่ง สาม หก เจ็ดเนี่ย ถ้าโจทย์ไม่โหด เวอร์วังอลังการ เอ่อควรจะเป็น prime number นะครับลองลองเช็คดูก่อน เจ็ด หนึ่ง เจ็ดเป็นหก เป็นหก เจ็ด เก้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้า หก สิบสาม สิบสามน่าจะเป็น prime number และเป็นจำนวนเฉพาะเนาะเพราะฉะนั้นจริงๆ m คูณกับ n เท่ากับ หนึ่ง สาม หก เจ็ดครับคูณสองกำลังสองคูณกับสามนะครับใช่ไหมครับ เอ่อ ตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้เนี่ยจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับตัวประกอบมีค่าเท่าไหร่ครับ เท่ากับสองคูณกับสามคูณกับสองนะครับเท่ากับสิบสองตัวเนาะนะครับ ตอบข้อนี้ครับ บอกถ้า a เป็นจำนวนเฉพาะครับถ้า a เป็นจำนวนตัวประกอบของจำนวนนับ p ครับซึ่ง p เป็นจำนวนนับ ที่น้อยที่สุดเมื่อหารด้วยหนึ่ง สอง สามและเก้าสิบสามเหลือเศษห้าเท่ากันครับผลบวก a ที่เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ มีค่าเท่าใดนะครับก็หาคอรนอเหมือนข้อที่แล้วนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับ เก้าสิบสามเนาะ แม่สามลอยมาครับ สี่สิบเอ็ดครับสามสิบเอ็ดครับ เป็น prime number แล้วไหมเพราะฉะนั้นจริงๆนะครับก็เลยแล้วเอาเอาคูณกันละสี่สิบเอ็ดคูณสามสิบเอ็ดครับ ได้เป็นหนึ่งครับได้เป็นสี่ครับได้เป็นสาม สี่ สามสิบสองครับ หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่งนะครับคูณกับสามต่อครับ สามครับเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดครับสาม สอง หก เจ็ด แปดครับ ได้เป็นสามครับเพราะฉะนั้นจริงๆ p เป็นเท่าไหร่ครับ p เท่ากับ สาม แปด หนึ่ง สามบวกกับห้านะครับว่าเหลือเศษห้านะครับนี่เป็นสาม แปด หนึ่ง แปดครับ ถามว่าผลบวกของ a ที่เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับสาม แปด หนึ่ง แปดนะครับหารด้วย สองครับหนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้าครับ ก็หารต่อครับแม่สามได้ไหมครับแม่สามปึ้งไม่ลงครับแม่เจ็ด สอง สิบสี่ครับเป็นห้า สี่สิบเก้าก็ไม่ลงครับแม่สิบเอ็ดไม่ลงแม่สิบสามเป็นหก สามไม่ลงแม่สิบเจ็ดยิ่งไปกันใหญ่ สิบเจ็ดแม่สิบเก้าไม่ลงครับแม่ยี่สิบสาม ยี่สิบสามเกินสติปัญญา ยี่สิบสาม หนึ่ง ยี่สิบ ยี่สิบสาม เจ็ด ยี่สิบสาม แปด นะครับ ยี่สิบแปด สาม ยี่สิบสี่ ทดไปสองครับ สอง สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ครับ ได้เป็นหกสิบเก้าครับ ยี่สิบสาม สาม เนาะ ก็แสดงว่าเอา ยี่สิบสาม หาตรงนี้ก็เหลือ แปดสิบสาม ครับ เอ้ย แปดสิบสาม แปดสิบสาม ก็เป็น prime number เพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบของเราคือเท่าไหร่ครับ คำตอบเราคือ สอง ครับ บวกกับ ยี่สิบสาม ครับ บวกกับ แปดสิบสาม ครับ นะครับ ได้เท่าไหร่ครับ หก เจ็ด แปด ได้เป็น แปดเนอะ ข้างหลังเป็น แปด ข้างหน้าเป็น เอ้ย ไม่ใช่ ข้างหลังเป็น เอาใหม่ เอาใหม่ ยี่สิบสาม ครับ บวกด้วย แปดสิบสาม บวกกับ สอง แล้วกัน เอ่อ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ครับ แล้วก็นี่เป็น สิบ นะ ได้เท่ากับ หนึ่งศูนย์แปด นะครับ หนึ่งศูนย์แปด ต่อข้อ สอง ครับ ครับ ผลสำเร็จของตัวนี้ครับ เอ่อ ให้สังเกตอย่างนี้ครับ หนึ่งส่วนห้า ครับ ลบ หนึ่งส่วนหก นะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ หก ลบ ห้า ครับ คูณด้วย ห้า ข้างล่างเป็น ห้า คูณหก นี่ครับ เป็นจุดคือคูณนะครับ ได้เป็น หนึ่ง ห้า จุดกับหก นะครับ นะครับ หนึ่งส่วนหก ลบด้วย หนึ่งส่วนเจ็ด ครับ เท่ากับ เจ็ด ลบ หก ครับ ส่วนด้วย หก จุดกับ เจ็ด ได้เป็น หนึ่ง ส่วนด้วย หก จุดกับ เจ็ด อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทั้งหมดทั้งปวง ทั้งหมดข้างบนเนี่ย เราเขียนใหม่ได้เป็น หนึ่ง ส่วนด้วย ห้า คูณกับ หก ครับ คูณกับ หนึ่ง ส่วนด้วย เอ่อ เจ็ด คูณกับ แปด นะครับ คูณกับ หนึ่ง ส่วนด้วย เก้า คูณกับ สิบ นะครับ คูณไปเรื่อยๆเนาะ จนถึงตัวสุดท้ายคือ หนึ่ง ส่วนด้วย สอง ศูนย์ สอง สาม ครับ ส่วนด้วย สอง ศูนย์ สอง สี่ นะครับ หารด้วยครับ หารด้วย เอ่อ หนึ่ง ส่วนหก คูณกับ เจ็ด ครับ คูณกับ หนึ่ง ส่วนหก คูณกับ แปด เอ้ย ไม่ใช่ หนึ่ง ส่วนแปด คูณกับ เก้า ครับ นะครับ คูณไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ถึง หนึ่ง ส่วนด้วย สอง ศูนย์ สอง สี่ คูณด้วย สอง ศูนย์ สอง ห้า ครับ สังเกตนะครับ ไอ้ตัวข้างล่างมันจะพลิกขึ้นไป เพราะมันเป็นเศษซ้อนเนาะ นะครับ สิ่งที่มันจะตัดกันจริงๆคือตรงนี้ตัดกับตรงนี้ครับ นี่ตัดกับตรงนี้ ตัด นี่ตัดกับตรงนี้ ไปเรื่อยๆครับ จนถึงสุดท้ายเนี่ยนะครับ ตรงนี้ตัดกันหมดเนาะ สุดท้ายตัว ตัวนี้ก็ถูกตัดเหลือแค่นี้ครับ งั้นพลิกขึ้นไปจริงๆคือ สอง ศูนย์ สอง ห้า ครับ ส่วนด้วย ห้า นะครับ เท่ากับ ห้า สี่ ยี่สิบ ครับ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ครับ ตอบข้อหนึ่งครับ ห้า ครับ ผลสำเร็จของตัวนี้เป็นเท่าไหร่นะครับ เอ่อ เดี๋ยวก่อนนะ ซูมก่อนนะ เครื่องหมายน่าจะเป็นเครื่องหมายหารนะครับ ถ้าจำไม่ผิดไม่ใช่เครื่องหมายบวกนะครับ หารทั้งหมดเนาะ อ่ะ งั้นหารจริงๆก็คือการเลื่อนจุดนั่นแหละ งั้นผมทำที่โจทย์เลยเลยกันนะครับ ตัวเราเริ่มทำจากตัวนี้ก่อนครับนะครับ ในวงเล็บนี้ก่อนนะ ผม ผมเขียนตรงนี้ก็ได้ ศูนย์ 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 นะครับ แล้ว ศูนย์ หนึ่ง ครับ หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ เลื่อนจุดมาปุ๊บเนาะ มันจะกลายมาเป็นเลื่อนหนึ่ง เลื่อนสองเนาะ จริงๆก็กลายเป็นเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ครับ เขียน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ก็เอาตรงนี้มาจะเอกันนะครับ ก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ใช่ไหม หารด้วย ศ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ครับ เลื่อนจุดมา สาม จุดครับ หนึ่ง สอง สาม ครับ เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ ตรงนี้จะกลายเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วเนอะนะครับ ตรงนี้คราวนี้ตรงนี้จะกลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ครับ หารด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ พอมาเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คราวนี้ง่ายแล้ว ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หาร ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ครับ ก็ตอบ หนึ่ง นะครับ